ถ้าคุณเป็นเทรดเดอร์นะครับเป็นนักเทรดกำลังเทรดนะครับผมต้องบอกว่าการออกกำลังกายสำคัญมากนะครับเพราะว่ามีงานวิจัยออกมานะครับ อันนี้เป็นงานวิจัยเลยเนาะนะครับ การออกกำลังกายเนี่ยนะครับ resistance training หรือว่าการยกเวทนะครับนี่ยกเวท แบบนี้นะครับก็คือมันเป็นการออกกำลังกายแบบมีแรงต้านเนาะมันจะช่วยให้เราปลดปล่อยความเครียดหรือว่าลดความเครียดลงครับคือเราได้ต้านกับอะไรบางอย่างนะครับแน่นอนการเทรดนะครับต่อให้ ผมใช้เทคนิค demand supply ที่มันเทรดโคตรชิลเลยนะครับแต่มันจะมีสิ่งที่เรียกว่าความเครียดสะสมนะคือไอเนี้ยผมเป็นระดับ expert แล้วนะ คือถ้าเกิดมือใหม่หรือขั้นกลางเนี่ยคือเครียดเยอะอยู่แล้ว นะครับคือไม่ว่าจะระดับไหนของการเทรดหรือ expert แบบผมนะครับ มันจะได้รับความเครียดสะสมอยู่แล้วนะครับฉะนั้นการออกกำลังกายนะครับ แบบ weight training นะคือยกเวทเนี่ยเข้ายิม ยกเวทนะครับควงกล้องให้ดู อย่าเพิ่งมึนหัวนะการออกกำลังกายแบบยกเวท resistance training นะครับจะช่วยให้เราลดความเครียดได้เยอะเลย แล้วทำให้เลือดเนี่ยไหลเวียนทั่วร่างกายดีขึ้นนะครับพอเลือดไหลเวียนทั่วร่างกายดีขึ้นก็ไปเลี้ยงสมองได้ดีขึ้นนะครับก็ทำให้เราเนี่ยเทรดได้ประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วการออกกำลังกายเวลาเรายกเวทเนี่ยมันทำให้เรามีสมาธินะแบบเราโฟกัสแค่กล้ามเนื้อโฟกัสแค่เรื่องนู้นแบบแค่โฟกัสกล้ามเนื้อก็แบบจะตายแล้วนึกออกไหมมันทำให้เราฝึกจุดโฟกัสของเราเนาะไม่ไปคิดเรื่องอื่นนะเวลาเทรดเราได้โฟกัสถูกต้องด้วยนะครับฉะนั้นนะครับถ้าเกิดคุณอยากเทรดให้ประสบความสำเร็จนะครับคุณต้องดีขึ้นในทุกด้านนะครับสุขภาพกายสุขภาพจิตแล้วก็เรื่องการเงินด้วยนะครับการเทรดได้เงินอยู่แล้วนะครับทีนี้สุขภาพกายสุขภาพจิตล่ะคุณจะทำยังไงนะครับสุขภาพกายนะครับก็มี2อย่างนะครับคือการออกกำลังกายกับการทานอาหารที่ดีนะครับเหมือนผมออกกำลังกายแบบนี้มาตลอดเลยนะครับตั้งแต่18แล้วนะครับออกกำลังกายนะครับทานอาหารเสริมนะครับกินอาหารที่ดูแลสุขภาพนะครับแต่ก็ดูแลสุขภาพไม่ได้ทุกมื้อแต่อาหารเสริมถ้าใครเห็นผมกินผมกินอาหารเสริมเยอะมากนะครับคือผมเลือกแบรนด์ที่มันออร์แกนิก 100% เลยนะราคามันค่อนข้างแรงนิดนึงแต่มันกินได้ตลอดชีวิตเนาะแบรนด์เหล่านี้นะครับแต่อยากจะบอกว่า วันนี้ถ้าเกิดคุณทำเงินได้เยอะมากแต่คุณนอนติดเตียงคือสุขภาพไม่ดีอ่ะคุณจะไม่ได้ใช้เงินนะครับ ต้องดูแลสุขภาพให้ดีนะเพื่อตัวคุณในอนาคตจะได้ใช้เงินที่คุณหาได้ด้วยโอเคไหมครับรักทุกคนนะครับสวัสดีครับ